Kick.
คนเกิดวันอาทิตย์ไพ่เจ็ดดาบค่ะ การทำงานวันนี้จะต้องอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็อย่าวู่วามนะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาระวังถูกกลั่นแกล้ง อาจจะเกิดการโยกย้ายหน่วยงานกระทันหัน การเงินจะขยับมาพร้อมกับการทำงาน การวิ่งเต้นติดต่อ คุณอาจจะได้รับเงินปันผล หรือเงินที่คุณไปเสี่ยงไปลงทุนอะไร แต่ก็อย่าไปลุ่มหลงหรือทุ่มเทมากนะคะ ความรักคนโสดระวังพบเจอเพศตรงข้ามที่เข้ามา แต่มีแต่เรื่องวุ่นวายและสร้างความเดือดร้อนให้ คนมีคู่ช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลใจใส่กัน บางทีจะเริ่มมองว่าคนมีคู่มีพฤติกรรมที่แปลกไปเกิดการระแวงกันได้ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ไพ่สองดาบค่ะ การทำงานวันนี้จะรู้สึกเบื่อเบื่อแต่ก็อาจจะอยู่ในโหมดของการคิดพิจารณาแยกแยะหาข้อบกพร่องค่ะ งานที่ทำจะมีปัญหาไม่ให้แก้ บางทีอาจจะไม่ใช่งานของคุณ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบ อีกไม่นานจะดีขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งคิดลาออกนะคะ การเงินมีเหตุต้องเสียทรัพย์ระวังเรื่องของการค้ำประกัน หากจะขอเงินคืนจะไม่ได้หรือถูกเลื่อนนัดนะคะทำให้ทุกข์ใจต้องนำเงินเก่ามาใช้ค่ะ ความรักคนโสดอย่าไปคิดมากกับคนที่เข้ามาคบนะคะ บางทีคุยกันก็ทัศนคติเริ่มเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นเนี่ยพยายามคุยเป็นเพื่อนไปก่อนจะดี คนมีคู่ก็เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยทำให้ต่างคนต่างยุ่งเลยทำให้ ไม่ค่อยมีเวลากัน ญาติพี่น้องบางทีก็พูดทำให้พวกคุณไขว้เขวได้ค่ะ คนเกิดวันอังคารไพ่หกเหรียญค่ะ การเงินมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่จากการติดต่อ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ มีโชคในการเสี่ยง มีเกณฑ์จะลงทุน การขอสินเชื่อเพิ่มจะมีข่าวดีค่ะ การงานก็เช่นเดียวกันนะคะ การเจรจาติดต่อวันนี้ได้รับการช่วยเหลือได้รับผลตอบแทนที่ดี งานที่ทำจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ และก็ให้คำแนะนำคุณจะมีชื่อเสียง หากใครสมัครงานไว้จะมีข่าวดีเช่นกันค่ะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนอายุมาก หรือเป็นเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ต้องดูดูไปก่อนนะคะ เรามาไปเจอคนเจ้าชู้ แต่คนมีคู่เนี่ยคนรักดูแลใจใส่ดี มีเกณฑ์จะปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ คนเกิดวันพุธไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ความรักของคนโสดช่วงนี้จิตใจร่าเริงแจ่มใสจะเจอคนที่ใช่ หรือเป็นคนที่เคยรู้จักนะคะ จากการชอบช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีแปรเปลี่ยนมาเป็นคนรู้ใจค่ะ ส่วนคนมีคู่กำลังดูเรือนหอ และก็มีเกณฑ์วางแผนแต่งงานค่ะ การงานวันนี้จะราบรื่นจะได้รับความช่วยเหลือจะมีข่าวดีจากญาติมิตร หรือหากมีการริเริ่มงานใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเข้ามาดูแล้วมีโอกาสดีและมีความก้าวหน้าค่ะ การเงินมีรายได้หมุนเวียนดี มีรายได้ทั้งงานประจำและก็อาชีพเสริมการค้าขายรายได้ดีขึ้นค่ะ คนเกิดวันพฤหัสไพ่สองไม้เท้าค่ะ การงานอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็เป็นไปได้ดีค่ะ เป็นช่วงที่ต้องวางแผนการทำงานและก็หาคนช่วยเหลือ ระวังการทำงานกับหุ้นส่วนอาจจะทำให้หงุดหงิดใจ หากคิดจะขยับขยายยังไม่ใช่จังหวะในช่วงนี้นะคะ การเงินค่ะต้องรอบคอบในการใช้จ่ายช่วงนี้ไม่ได้จ่ายเรื่องบริวาร การฝึกอบรม หรือมีโชคลาภไม่คาดฝันเข้ามาก็จริงแต่ก็มีปัญหาเรื่องของ การจะต้องจ่ายเงินตลอดเวลาหรือการช่วยเหลือญาติมิตรนะคะ การเงินยังเก็บไม่อยู่ ความรักคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนฝูงทั้งใหม่และเก่านะคะ มีคนแนะนำเพศตรงข้ามให้รู้จัก คุณยังไม่จริงจังส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นเพื่อนมากกว่า คนมีคู่ช่วงนี้ต้องระวังต้องประคับประคองให้กำลังใจแล้วก็หนักแน่นนะคะ เพราะว่าหน้าที่การงานเนี่ยทำให้ห่างเหิน แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าเอาใจใส่กันดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ไพ่เดอะชาร์ลอตค่ะ เรื่องของการทำงาน ความอดทนและความตั้งใจรับผิดชอบงานจะนำมาซึ่งความสำเร็จทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่ คุณมีเกณฑ์จะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งได้รับผิดชอบมากขึ้นนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงค่ะ การเงินคุณมีโชคลาภไม่คาดฝันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนหรือวางแผนที่จะซื้อที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางการติดต่อประสานงานหรือการแนะนำของผู้ใหญ่ คนมีคู่ระวังเกิดปัญหาความห่างเหินหรือช่วงหลังมาไม่ค่อยมีเวลาระวังมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนเกิดวันเสาร์ไพ่เดอะมูนสำหรับเรื่องของการงานค่ะ วันนี้ต้องระวังคำพูด ช่วงนี้จะรู้สึกถูกกดดันเรื่องงานจากหัวหน้านะคะ ตลอดจนเพื่อนร่วมงานจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมาก ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หากมีปัญหาจะได้มีทางออกผ่อนหนักเป็นเบาค่ะ การเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังสะดุดติดขัดวิตกกังวลต้องนำเงินเก่ามาใช้หมุนเวียน หากคิดจะลงทุนหรือคาดหวังผลประโยชน์ที่รวดเร็วหรือได้เงินปันผลเยอะๆระวังจะถูกหลอก ความรักคนโสดเกณฑ์ความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยแจ่มใสอย่าไปคาดหวังเขามากนะคะ ระวังเจอคนไม่จริงใจ คนมีคู่ช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์และคำพูด ปัญหามันสะสมยืดเยื้อมานานต่างคนต่างคิด และมีเกณฑ์จะยุติความสัมพันธ์กันได้ค่ะ